หลายคนรู้จัก มัลแวร์ และรู้ว่า มัลแวร์ มีกี่ประเภท วันนี้เราจะมาพูดถึง มัลแวร์ ชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้กันบ่อย นั่นก็คือ Key logger ค่ะ วิธีที่ทำให้เราติด มัลแวร์ Key logger มักจะมาจากการที่เราคลิกดาวน์โหลดจากเว็บไซต์อันตราย หรืออีเมล phishing จากนั้น มัลแวร์ ตัวนี้จะเข้าติดตั้งในเครื่องโดยที่ไม่ปรากฏตัว เพราะมันจะแอบทำงานอยู่เงียบๆ เพื่อคอยตรวจจับการพิมพ์ทุกตัวอักษรบนคีย์บอร์ด จากนั้นก็ส่งข้อมูลไปให้แฮกเกอร์ว่าเราพิมพ์อะไร ซึ่งมันน่ากลัวมาก แต่มันก็มีวิธีป้องกันนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าเราไปใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่เราไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะคะ ให้เปิดใช้งานแป้นพิมพ์เสมือนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อสอง สแกนไวรัสทุกครั้งที่ดาวน์โหลดไฟล์อะไรก็ตามมาไว้ที่เครื่อง ด้วยโปรแกรมแอนตี้ไวรัสทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน สำหรับผู้ที่เลือกโปรแกรมแบบฟรีก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ เพราะบางทีแฮกเกอร์อาจสร้างโปรแกรมแอนตี้ไวรัสปลอมก็ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ malware Key logger น่ากลัวนะคะ ก่อนจะดาวน์โหลดอะไรก็ตามมาไว้ที่เครื่องก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พีชลาไปก่อน สวัสดีค่ะ